แต่ละวันปู่ต้องมีภารกิจที่ <laughs> ตัวปวก อันนี้ก็จะมาดูแลบ้าน ดูรอบบริเวณบ้านก็ดูไม้ดูอะไรนะคะ ที่ปวกเขาก็นี่เมื่อวานเขาเจอนะคะ เมื่อวานเขาเจอปวกเขาก็ วันตื่นเช้าไม้หมดเลยค่ะ
อืม
เคาะปวกเคาะปวกออกค่ะ ภารกิจยามเช้า ค่ะ ปีที่แล้วขึ้นไปตรงนู้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องพระ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพระ เขาก็เข้าไป เคาะเคาะเคาะ โอ้โห ดูนะคะ ออกมาแล้ว
อืม
ปีที่แล้วนู่น ขึ้นไป ขนาดปู่เป็นคนดูแลบ้านอย่างดีนะเนี่ย ก็ยังมีที่ได้ทำ
เสือตา
ไม่เคยอยู่นิ่ง ไม่ถอนหญ้า ก็สารนู่นสารนี่ ไม่สารนู่นสาร ปีที่แล้วนู่น ขึ้นไป
หมดแล้ว
ตัวปวกก็ยังไต่อยู่นะคะเนี่ย
หมดเลย แอมคางข้าวคือ หนู โมกไม่เชื่อ ก็ละห้ามันกัน
ขนาดปู่ดูแลบ้านเป็นอย่างดีเลยนะคะ มดไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม แต่เผอิญ ปวกมีปวก ขึ้นบ้าน ปวกขึ้นบ้าน ปวก แทะกินไม้ โอ้โห มัน ทำรังมีปวกแอบขึ้นบ้านอยู่นะคะ
โอ้ยโยนเลย
ภารกิจยามเช้า ไก่ก็มาเก็บกินข้าวด้วย หว่านข้าวให้ไก่
หมดแล้ว
ตัวปวกก็ยังไต่อยู่นะคะเนี่ย
หมดเลย แอมคางข้าวคือ หนู
ตัวปวกก็ยังไต่อยู่นะคะ แต่ไม่เยอะ นี่นี่นี่ตัวปวก ไม้หมดเลยค่ะ
อืม
เคาะปวกเคาะปวกออกค่ะ ภารกิจยามเช้า มาดูภารกิจยามเช้าของคุณปู่นะคะ เหตุ เหตุว่ามีปวก มีปวก โอ้โห ไปกินไอ้ไม้ตรงห้องพระปู่ก็ทำการเรียบร้อย ปีนี้ก็มาเจออีก ตัวเขายังไต่อีกอยู่เลยนะคะ ตัวปวกกินไอ้ไม้ตรงห้องพระปู่ก็ทำการเรียบร้อย ปีนี้ก็มาเจออีก ตัวเขายังไต่อีกอยู่เลยนะคะ ตัวปวก เคาะไปเรื่อยๆค่ะ เคาะไปเรื่อยๆ ไก่นี่ไม่ได้กินตัวปวกนะคะ ไก่กินข้าว เพราะว่ามีปวกแอบขึ้นบ้านอยู่นะคะ
โอ้ยโย่เลย
ภารกิจยามเช้า
เลื่อนเป็นเลื่อนเลย
โอ้โห ดู อืม ดูนะคะ ตัวปวกเขากำลังไต่อยู่นะเนี่ย เลยนะคะ ทำรังอยู่ตรงนั้นเลย สุดยอดเลยค่ะ มีปวกแอบขึ้นบ้านอยู่นะคะ
โอ้ยโย่เลย
ภารกิจยามเช้า
กินไม่ได้กินไม่ได้เลยก็ไว้ใช้ตัว กินไม่ขาด กินไม่ได้กินไม่ได้เลยก็ไว้ใช้ตัว กินไม่ขาด
สายยาก
อ๋อ ดีพวกว่าตา
หว่านข้าวให้ไก่
ทุกคน
โอ้โห ดู
ให้ฟัง
ดู นู่น ดูนะคะปวก
แกงโม่ทุก แกงหรือทุก
ก็จะทุบ ก็จะทุบทุบทุบไปเรื่อยๆนะคะ เคาะดูไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่ปวกเขาแทะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เคาะไปเรื่อยๆค่ะ เคาะไปเรื่อยๆ ไก่นี่ไม่ได้กินตัวปวกนะคะ ไก่กินข้าว เพราะว่า ปวกขึ้นบ้าน ปวก แทะกินไม้ โอ้โห มัน ทำรังมีปวกแอบขึ้นบ้านอยู่นะคะ
โอ้ยโย่เลย
ภารกิจยามเช้า ไก่ก็มาเก็บกินข้าวด้วย หว่านข้าวให้ไก่
กินไม่ได้กินไม่ได้เลยก็ไว้ใช้ตัว กินไม่ขาด
ปวกขึ้นบ้าน ปวก แทะกินไม้ โอ้โห มัน ทำรังมีปวกแอบขึ้นบ้านอยู่นะคะ
โอ้ยโย่เลย
ภารกิจยามเช้า ขนาดปู่ดูแลบ้านเป็นอย่างดีเลยนะคะ มดไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม แต่เผอิญ ปวกมีปวก ขึ้นบ้าน ขนาดปู่เป็นคนดูแลบ้านอย่างดีนะเนี่ย ก็ยังมี แต่ละวันปู่ต้องมีภารกิจที่ <laughs> ไม้หมดเลยค่ะ
อืม
เคาะปวกเคาะปวกออกค่ะ ภารกิจยามเช้า
อย่าไปคิดว่ามันยากกิน
ก็มันขึ้นไปเลยนะคะทำรังอยู่ตรงนั้นเลย
มัน
สุดยอดเลยค่ะสายยาก
เอา อยู่ทุกว่าตา
ปีที่แล้วนู่น ขึ้นไปก็จะทุบก็จะทุบทุบทุบไปเรื่อยๆนะคะเคาะดูไปเรื่อยๆตรงไหนที่ปลวกเขาแทะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปีที่แล้วนู่น ขึ้นไปกินไม้หมดเลยค่ะ
อืม
เคาะปลวกเคาะปลวกออกค่ะ ภารกิจยามเช้า ตัวปลวกก็จะทุบก็จะทุบทุบทุบไปเรื่อยๆนะคะเคาะดูไปเรื่อยๆตรงไหนที่ปลวกเขาแทะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
กินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวก็ไม่ใช้ตัวไม่ กินไม่ใช่
ไม้หมดเลยค่ะ
อืม
เคาะปลวกเคาะปลวกออกค่ะ ภารกิจยามเช้า
กินพวกนี้ หมดแล้ว
ตัวปลวกก็ยังไต่อยู่นะคะเนี่ย
หมดเลย แต่แอมขางข้าวคือ เอาหนู
มีปลวกแอบขึ้นบ้านอยู่นะคะ
อ๋อโยนเลย
ภารกิจยามเช้า ถึงนู่นเลย
มาก็สิว่าแผน ไปซื้อสิมาซื้อ เพื่อเพื่อได้นี่
แล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นบ้านไม้ก็อย่างนี้นะคะแต่ละวันปู่ต้องมีภารกิจที่ <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ ขนาดปู่ดูแลบ้านเป็นอย่างดีเลยนะคะ มดไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม แต่เผอิญ ปวกมีปวก ขึ้นบ้าน เคาะเคาะเคาะโอ้โห ดูนะคะ ออกมาแล้ว
อืมไม่ได้
มีปลวกแอบขึ้นบ้านอยู่นะคะ
อ๋อโยนเลย
ภารกิจยามเช้า เคาะเคาะเคาะ โอ้โห ดูนะคะ ออกมาแล้ว
อืมเลย
ขึ้นถึงนู่นเลย
มาก็สบ่แค่นี้ ไปซื้อสิมาซื้อ เพื่อเพื่อได้
ไก่ก็มาเก็บกินข้าวด้วย หว่านข้าวให้ไก่ เลยนะคะ ทำรังอยู่ตรงนั้นเลย สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ ปีที่แล้วขึ้นไปตรงนู้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องพระ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพระ เขาก็เข้า